สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่จะพามาตี mini boss เมืองนาธานอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ บอสตัวนี้ก็จะอยู่บริเวณนี้นะทุกคนนะใกล้ๆกับเมืองหมู่บ้านน้ำนะครับ อยู่ด้านบนนิดหน่อยมันจะมีดันอยู่นะครับ มันเป็นดัน artifact นี่แหละนะทุกคน เรา warp มาเลยนะครับ พอ warp มาแล้วข้างล่างก็จะมี monster อยู่ ก็คือมีชาวแคมป์อยู่ แล้วก็เข้ามาแล้วก็จัดการเลยนะครับ พอเราจัดการชาวแคมป์เสร็จแล้วนะทุกคนนะ มันก็จะมีกรงอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเก็บกุญแจได้1ดอกจากกรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีหีบอยู่ตรงนี้เนาะ สังเกตว่ามันจะมีอะไรไม่รู้ห้อยห้อยอยู่ แล้วก็เรืองแสงอยู่เห็นไหมทุกคน อันเนี้ยลองเอาเสาจงลี่ปีนขึ้นไปดูนะครับ มันจะเก็บกุญแจได้อีก1ดอกนะครับไอตรงเชือกเนี่ยนะที่ห้อยๆอยู่นี่นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็จะสามารถมาเปิดใช้งานตรงนี้ได้ด้วยกุญแจ2ดอกทุกคน นี่นะครับ เข้ามาก็จะมีพี่ agent แหมนำทางเราเข้ามาเลยอ่ะ อันนี้บอสเป็น agent แน่ๆนะครับ ครั้งแรกยังไงก็คงต้องสู้แค่เอาชนะมันก่อนเนาะมันคงไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับอู้ยเดี๋ยวเปิดหีบอยู่แม่งเอาพี่ละ
极光片拒收并。
สังเกตจังหวะที่เขาบอกให้เราตามหาร่างจริงนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่ปามีดเป็นสีแดงนะตัวอื่นมันจะปาเป็นสีขาวนะครับ สังเกตนะ เราก็จะรู้ว่าตัวไหนเป็นร่างจริงได้นะครับ ดูจากสีที่มันปามีดเอานะ
固若金汤。
ตัวเงาไอเงาแดงๆนี่เราสามารถใช้น้ำนะครับ ทุกคนครับในการทำลายมันได้ด้วยนะ ความสำเร็จอันแรกของตัวนี้ก็คือเราจะต้องไม่ตีโดนเงาที่เป็นเงาปลอมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีน้ำมาด้วยทุกคนเพื่อทำลายเงาก็จะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ อย่างที่สองก็คือ
安如磐石。
อย่าใช้ฟูรินะเพราะมันตีมั่วนะครับ เอาตัวที่เราบังคับได้ที่มันไม่ตีอ่ะเรายืนเฉยๆแล้วมันไม่ตีมอนนะครับ หรือมันไม่มีอะไรที่มันตีกว้างๆนะ damage เจาะเดี่ยวนะครับ เน้นอะไรก็ได้ที่ damage เจาะเดี่ยวแรงๆเนาะทีนี้เนี่ยวิธีการก็คือจังหวะที่เขาแยกร่างแล้วเขาใช้ ulti เสร็จปุ๊บเขาก็จะแยกเป็นตัวเงาออกมายืนตีเราแล้วก็ปามีดนะครับ สังเกตว่าให้ดูมีดอันไหนเป็นสีแดงนะครับที่มันปาออกมาตัวเงามันจะปาเป็นสีขาว ตัวไหนที่ปาเป็นสีแดงแสดงว่าตัวนั้นเป็นร่างหลักแล้วก็เข้าไปแล้วก็เอาน้ำไปชาร์จนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเราชาร์จถูกตัวเขาจะโดน stun นะครับ ง่ายๆนะครับ ความสำเร็จนี้ตัวนี้มันตีแรงเฉยๆนะครับ แต่ว่าเลือดมันน้อยชนะได้ง่ายอยู่แล้วก็ฆ่าไวมากนะครับก็แนะนำว่าเอาจงลี่มา เหมือนเดิมไม่งั้นมันโดนแปะแปะก็ตายอ่ะ มันตีแรงอ่ะตัวเนี้ยเอาจงลี่มายืนตีแบบชิวๆได้สบายนะครับ ความสำเร็จอันสุดท้ายของตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องทำลายร่างเงามันทุกคนก็คือไอ้ร่างเงาแดงๆอ่ะ ให้ได้3ตัวก็คือก่อนที่เขาจะกด ulti นะครับ แล้วกลายเป็นร่างที่เราต้องไปทำลายเพื่อ stun เขาอ่ะทุกคน ตอนที่มันเป็นเงาแดงๆอยู่นะครับ เวลาเขาพุ่งแล้วมันจะมีเงาแดงๆทิ้งไว้ใช่ไหมเราต้องทำลายมันนะครับ ซึ่งต้องใช้น้ำนะครับทุกคนครับต้องใช้น้ำมาทำ combo แล้ว ก็จะสามารถทำลายไอ้ร่างสีแดงๆได้3ร่าง ใน1 rotation ของตัว agent นะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของเราก็คือให้ใช้ตัว mage น้ำนะครับ มันจะได้เขี่ยง่ายทุกคนง่าย ๆ เลยเอา mage น้ำมาเวลามันสร้างร่างเงาเราก็จะได้เขี่ยง่าย ๆนะครับ ยิ่งบางทีถ้าสมมติร่างมันอยู่ใกล้กัน 3-4 ตัวอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถ swirl น้ำหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันกลายเป็นวงน้ำกว้างๆแล้วมันจะบรึ้มทีเดียวแล้วมันหาย3ตัวได้ ก็ถือว่าผ่านได้เลยนะครับ ขอแค่1ครั้งเท่านั้นนะทุกคนนะ ขอแค่ทำลายร่างเงามัน3ตัวได้ ก่อนที่มันจะกด ulti นะครับ1ครั้งเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็แค่ใช้วิธีไหนก็ได้ฆ่ามันนะครับ เราก็จะได้ความสำเร็จลับอันนี้มานะ ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ